จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแบรนด์นาฬิการะดับโลกมาเจอกับโปรเจกต์ NFT ระดับโลกด้วยเช่นกัน คำตอบก็คือน้องอันนี้นั่นเองนะครับ เป็นปรากฏการณ์ที่ผมเองในฐานะคนที่ชื่นชอบแฟชั่น ตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าการ collab ครั้งนี้เป็นการ collab ระหว่างแบรนด์ G-Shock ซึ่งถ้าเพื่อนๆ เกิดในในในรุ่นผมนะครับ เราจะมี Baby G และตอนหลังพอเราโตขึ้นมาเราก็จะมี G-Shock วันนี้แบรนด์ G-Shock โดย Casio มาทำ collab กับแบรนด์ NFT ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า Doodles ตัวคอลเลกชันนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยเริ่มขายเนี่ย NFT Collection เนี้ยเริ่มเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม E T H หรือเป็นมูลค่าประมาณ สามร้อย เหรียญในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และถ้าเพื่อนๆดูกราฟ เดี๋ยวให้ทีมขึ้นกราฟมาให้ดูนะครับ ราคาพุ่งสูงสุดของ Doodle เนี่ยขึ้นไปถึงตัวละเกือบจะ สามสิบ E T H นะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นเงินไทยตอนนั้นตัวละหลายล้านบาทเลยนะครับ พอผ่านพ้นตลาดกระทิงเข้าสู่ช่วงตลาดหมี ราคาก็ลงไปตาม แต่ถึงกระนั้นก็ดี Collection Doodles ก็ยังคงไปต่อและเป็นหนึ่งใน ไอ พี หรือเป็นหนึ่งในทรัพย์สินทางปัญญาที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดในแวดวง NFT และก็แพร่กระจายไปในวงการแฟชั่นที่พวกเราคุ้นเคยกันด้วยนะครับ งั้นเรามา unbox กันเลยในคลิปนี้กันพร้อมๆกัน นี่ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าผมเปิดพร้อมกับเพื่อนๆเลยนะครับ จริงๆแล้วได้มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากจะมา unbox ให้กับเพื่อนๆพร้อมกันเลยเอานะครับ เปิดมานะครับ เป็นกล่องคลาสสิกของ G-Shock เป็น Casio Module เบอร์ สามสองสามศูนย์ สามสองสามสอง นี่เขาตั้งใจเลขมันวะเนี่ย <laughs> เอาละครับ เปิดขึ้นมาพบกับกล่องก่อนเลยครับ ว้าวสังเกตนะครับ จะเป็นสไตล์เอกลักษณ์ จะเป็นโทนสี คือเอ่อจริงๆแล้วเหตุผลที่เอ่อ Doodles โด่งดังขึ้นมาก็เพราะว่าเอกลักษณ์สไตล์การวาดภาพของเอ่อนักวาดของเขาที่ชื่อว่า Burnt Toast ครับ Burnt Toast เป็นเอ่อคนวาดเป็นนักศิลปะที่เป็นคนวาดตัวละคร Doodles นั่นเองนะครับ แบบนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นโทนสีออกพาสเทลนิดนึง แต่ก็ยังมีความแบบเข้าถึงได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็กและทั้งผู้ชายและผู้หญิงด้วยเช่นกันนะครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆพร้อมไหมครับ เรามาเปิดดูกันร่วมกันเลยนะครับ ว้าวเป็น International Warranty Card จาก G-Shock เลยนะครับ เป็นใบรับประกัน Global เอาล่ะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ว้าว นาฬิกาเรือนนี้ เป็นครั้ง เห็นไหมครับเพื่อนๆ ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่มารอแกะกับเพื่อนๆในรายการเลยนะเนี่ย มาตื่นเต้นมากเลยนะครับ ว้าว เพื่อนๆครับดูโทนสีน่ารักไหมครับ เป็นสีเขียวบวกชมพู ซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของ Doodles เลยจะสังเกตว่า branding สอดคล้องกันหมดตั้งแต่แพ็กเกจดันยันตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็จะสังเกตว่ามี text Doodles อยู่ข้างในเป็นสีขาวแล้วก็หน้าปัดเป็นสีชมพู มันอยู่เป็น collection nft เนาะสังเกตว่าเขาจะมีอยู่บนที่กล่องเนี่ยเขาจะบอกว่า claim your collectible เราสามารถที่จะเคลมทรัพย์สินทางออนไลน์ได้ด้วย มาเราลองพร้อมกัน นี่เพื่อนๆ ผมยังไม่ได้ทำเลยนะครับ มาทำพร้อมกับเพื่อนๆ ในรายการเลยนะครับ exclusive มากๆนะครับเอามาลองกันครับนี่ไงครับ เว็บไซต์ N F C Tag Open เปิดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ เปิดมาครับเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เอาละครับ In order to claim your collectibles, you must have a Doodles account. Please sign up or log in and tap your chip again. เอาละครับ เดี๋ยวขอ sign up บัญชีกับเอ่อ Doodles แป๊บหนึ่งนะครับเอาละครับ ต้องมาเลือก อ๋อ นี่เขาให้เราเลือกเอ่อตัวเอ่อ Doodles ด้วยนะครับ เราต้องเลือกหน้าแบบนี้นะครับ หน้าแบบนี้เราขอเป็นสีฟ้า เฮ้ย เอาสองนี้ดีกว่าสองนี้น่ารักดี นี่ แล้วก็หน้าเอาเป็นหน้าสีฟ้า สีฟ้านะครับปึ๊บทรงผมมีให้เลือกเสื้อผ้าไหนดูซิมีเสื้อผ้าอะไรบ้าง รูปภาพเป็น background นะครับ ขอเป็นสีชมพู username ใส่เป็น Jet Launcher แล้วกันนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่านอกเหนือจากการที่เราจะได้ตัวนาฬิกาที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วนะครับ ก็ยังมีออนไลน์เอ่อ collectible ก่อนอาจจะลองใส่ให้เพื่อนๆดู เป็นไงครับเพื่อนๆ สวยไหมฮะเขาดูน่ารักดีเนาะเหมือนคนที่เขาออกแบบมาเขาออกแบบได้ดีอะคือมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้สีแบบจัดจ้านเกินไปจนใส่ไม่ได้ แต่มันก็ไม่ได้น่ารักเกินไปจนผู้ชายจะรู้สึกว่าใส่แล้วมันดูผู้หญิงเนาะไม่รู้นะมันดูแบบมันกำลังดีเนาะพี่อาร์มเนาะแบบเป็นการใช้สีเขียวที่แบบสวยงามนะครับเออเพื่อนๆคิดยังไงบ้างครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าอนาคตของ Project N F T จะเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆคิดว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเห็นแบรนด์ N F T มากขึ้นที่จะเข้ามาในสู่ตลาดคนทั่วๆไปไหม แล้วเพื่อนๆคิดว่าจากนี้ไปเราจะเห็นอะไรจาก Doodles บ้าง ก็เรามารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้เราเขาเขากำลังบอกว่า congratulations, you have been awarded a starter pack นะครับ ก็คือข้างในเนี่ยครับจะมีเอ่อเป็นจุดเริ่มต้นของเขาเรียกว่าเป็นเสื้อผ้านะครับ หรือว่าเป็นการเป็นของแต่งตัวให้กับตัว Doodle ของเรานะครับ โอ้โห นี่คือจริงจังมากเลยนะครับกำลังลองดู มันเหมือนมันเหมือนเป็นเอ่อ mystery box เอ่อยังไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไง เอาละครับ open box แล้วนะครับ open box แล้วนะครับเพื่อน open box animation น่ารักมากเลย โอ้โห นี่นะครับก็จะมีเอ่อ collectible มีเสื้อมาให้ มีทรงผมมาให้ โอ้ มีเสื้อยืด กางเกงจ้ำนะครับ แล้วก็มีรองเท้า slipper อ่ะ กดเคลมปั๊บ อ๋อ อันนี้คือเป็น Doodle ตั้งต้นของผม คราวนี้มันเป็นการเคลมใช่ไหมครับ ก็น่าจะไปใส่เสื้อผ้าได้ อ่า นี่ไง ก็คือเราสามารถที่จะแต่งตัวเขาได้ตามสิ่งที่เราได้นะครับ อ่า นี่ อ๋อ อันนี้คือชุดที่เราได้ นี่ก็จะออกมาเป็น Doodle แบบนี้นะครับ อ่า โอเคอ่ะกด save นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือ Doodle เป็นอุปกรณ์เสื้อผ้าที่มาพร้อมกับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ซึ่งแต่ละเรือนแน่นอนครับ ก็จะเป็นการเปิดเหมือนกับเสี่ยงดวงกันว่าใครจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็น่าสนุกกันไปอีกแบบเนาะเป็น experience ใหม่ๆ ให้กับผู้ซื้อ หลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็น scam หรือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันจะไปอยู่ในโลกความเป็นจริงได้อย่างไร มันแบบเป็นเรื่องมโนเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยครับวันนี้ Doodles เขาทำให้เราเห็นแล้วว่า การที่เรามีทรัพย์สินทางปัญญาที่มีคุณค่ามีชุมชนของคนเห็นและเขาชอบแบรนด์ เราสามารถจะสร้างอะไรไปได้มากกว่านั้น แล้วมันเป็นมูลค่าทางการตลาด มูลค่าทาง business ในมุมมองใหม่ๆ ที่อาจจะไม่ใช่เพียงแค่ว่ายอดขายขององค์กรอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นลูกกระตาหรือความสนใจของฐานแฟนคลับในแบรนด์ Doodles อันนี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนในคลิปนี้แล้วพบกันใน Peak Story งวดหน้าครับ ขอบคุณครับ